ทานกุ้งอบวุ้นเส้นมาก็บ่อย วันนี้เรามาทำกุ้งอบมาม่ากันดูบ้าง เอาแบบเส้นฉ่ำๆน้ำซอส หมูสามชั้นหอมๆกุ้งเด้งๆ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ใครที่ยังไม่เคยลองดูคลิปจบจัดได้เลย ช่วงนี้ราคากุ้งไม่แพงมาก จัดได้บ่อยๆครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของกุ้งอบมาม่า มีกุ้งครับ วันนี้ใช้เป็นกุ้งขาว เส้นมาม่าครับหรือว่าเส้นยี่ห้อไหนก็ได้ครับ เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ขิงหั่นแว่น กระเทียมบุบพอแตก รากผักชี ซอสหอยนางรม หมูสามชั้น วันนี้ใช้เป็นหมูสามชั้นสไลด์ครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันงา ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับ ซีอิ๊วดำ ต้นหอม ขึ้นฉ่าย มาเริ่มกันที่กุ้งก่อนเลยนะครับ กุ้งเราได้มาก็ล้างให้สะอาดก่อนครับอันดับแรก แล้วก็ตัดกลีกุ้งเนี่ยครับ แหลมๆเนี่ยครับ ส่วนเนี้ย แล้วก็ตัดส่วนปลายเนี่ยครับ ครีบหรือว่าขาด้านใต้เนี่ยครับ คลิปนี้จะตัดก็ได้นะครับ นี่ครับ เราจะดึงเส้นดำทั้งเปลือกนะครับ เราไม่ได้แกะเปลือกนะครับ กุ้ง หรือใครถนัดจะแกะก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่แกะครับ จะอบทั้งตัวทั้งเปลือกครับ แล้วเราค่อยมาแกะตอนกินครับ ถ้าเราจะดึงเส้นดำทั้งเปลือกนะครับ เรานับมาจาก จากหางนะครับ ไอ้นี่ข้อที่หนึ่ง ไอ้นี่ข้อที่สองนะครับ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟัน ใช้ไม้จิ้มฟันแทงตรงข้อที่สองนะครับ แล้วก็งัดขึ้นครับ นี่ครับ ก็ดึงเส้นดำออกมานะครับ ค่อยๆดึงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เราทำแบบนี้ให้หมดทุกตัวครับ เมนูกุ้งอบมาม่านี่เราทำเหมือนกับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ แค่เปลี่ยนเส้นเป็นเส้นมาม่า เราก็จะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด สำหรับการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวผมจะเขียนสูตรไว้ให้นะครับ เอ่อทำง่ายๆครับ ส่วนใหญ่ก็ทำเป็นอยู่แล้ว เราจะมาเริ่มที่รวนหมูสามชั้นกันก่อนครับ วันนี้ผมใช้เป็นสามชั้นสไลด์ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางก็ใส่หมู ไฟกลางค่อนไปแรงนิดๆได้เลยครับ รวนให้สามชั้นมีความหอม มีน้ำมันออกมานิดหน่อย เติมเกลือลงไปเล็กน้อย ให้พอมีรสชาติ ผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ จนมีน้ำมันออกมา ช่วงแรกนี้จะเป็นน้ำนะครับนี่ น้ำมันยังไม่ออกมาต้องให้น้ำแห้งก่อนแล้วก็ถึงจะมีน้ำมันออกมา ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งนะครับเริ่มติดติดกระทะนี้เริ่มแห้งแล้วมีน้ำมันเคลือบเคลือบชิ้นหมูแล้ว พอมีน้ำมันเคลือบเคลือบชิ้นหมูให้เราใส่กระเทียมขิง แล้วก็รากผักชี ใส่ลงไปผัดด้วยกันให้หอม ผัดจนเราได้กลิ่นรากผักชีได้กลิ่นขิงนะครับ จะมีรอยไหม้กระทะหน่อยๆอย่างเงี้ยครับหอม พอเราผัดมาสักพักจนได้กลิ่นขิงกลิ่นรากผักชี ก็ให้เราใส่น้ำครับ ใส่น้ำพอคลุกคลิก ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวมันจะอืด ขูดขูดกระทะหน่อยครับ เราปรุงรสเลยใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสหอยจะเยอะหน่อยจะหอมนะครับ พริกไทยป่น น้ำมันงาครับถ้าใครไม่มีน้ำมันงาก็ใช้เป็นน้ำมันพืชได้ครับ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ครับ อันนี้จะทำให้เส้นมันมันเงานะครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ น้ำตาลทรายครับ คนให้เครื่องปรุงละลายแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบครับ รสชาติก็ชิมให้เข้มนิดนึง เพราะว่าเวลาเราใส่เส้นลงไปแล้วมันจะเจือจางลงไปอีกนะครับรสชาติ ชิมรสชาติได้ตามชอบแล้วให้เราใส่กุ้งเลยครับ ใส่เส้นมาม่า ปิดฝาเลยครับ หาฝาภาชนะครับให้ที่ว่ามันปิดได้พอดีกับกระทะของเรานะครับ เราใช้กระทะทำแกงปกติเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมีหม้ออบ หรือถ้าใครมีหม้ออบก็ใช้เป็นหม้ออบก็ได้ครับ ไม่มีก็ใช้กระทะเป็นกระทะเทฟลอนกระทะอะไรก็ได้ครับ ให้มีฝาปิดแบบนี้ครับ อบด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก เดี๋ยวพอเส้นมาม่าเริ่มนิ่มเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบครับ อบมาได้ประมาณสามนาทีครับ สามนาทีก็ให้เรากลับ เส้นมาม่านะครับลงไปอยู่ข้างล่างนะครับมันเริ่มนิ่มแล้ว ให้มันโดนน้ำ อบต่อสักนาทีสองนาทีครับ อบมาได้อีกประมาณสองนาที กลับอีกรอบครับ คนทีนี้คนเลยครับ เส้นเริ่มนิ่มแล้วน้ำเริ่มแห้งแล้ว เส้นนี้มากน้อยนี่ตามชอบเลยนะครับ ก็กะดูให้เส้นเราเหนียวนุ่มพอดีนะครับ เราไปจัดเสิร์ฟใส่จานนี่ไม่ต้องแห้งมากก็ได้นะครับสำหรับเส้นมาม่านะครับ แห้งมากก็ไม่อร่อยนะครับให้มันฉ่ำๆน้ำซอสแบบนี้ครับ แต่วุ้นเส้นเนี่ยเอาแห้งๆนะครับเอาเป็นรอยไหม้กระทะหน่อย แล้วเราก็จะใส่ขึ้นช่ายกับต้นหอมนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปิดแก๊สได้เลย หอมมากครับ อยากให้ได้กลิ่น เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ กุ้งอบมาม่าครับจัดเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ ขอชิมเส้นก่อนครับ เส้นเหนียวนุ่มฉ่ำน้ำซอส อร่อยมาก หมูสามชั้นหอมๆครับ ส่วนกุ้งนี่ไม่ต้องชิมครับ เมนูนี้รับรองว่าเด็ดเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ